ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องทางของโอปป้าอิสานครับเมื่อคุณเข้าช่องทางนี้คุณจะได้เรียน NLP และธุรกิจด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายครับย่อยแล้วก็เอาไปใช้งานได้ทันทีครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรายังอยู่กันเรื่องของ NLP ครับวันนี้มีหลายคนนะครับที่ inbox เข้ามาปรึกษานะครับทางเพจของเรามากมายครับว่าฉันเนี่ยมีความกังวล มีความสับสน มีอารมณ์หงุดหงิด มีอารมณ์ร้อนใจ นะวันนี้เป็นหัวข้อที่จัดให้กับคุณเป็นพิเศษโดยเฉพาะเลยนะครับถามคุณครับว่านานเท่าไหร่แล้วครับที่คุณเนี่ยไม่ได้ทบทวนตัวเอง นานเท่าไหร่แล้วที่เราสะกดคำว่าความสุขไม่ได้ นานเท่าไหร่แล้วครับที่เราไม่เคยใช้เวลา ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองจริงๆ คุณรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่อยากจะมีความสุขอยากจะร่ำรวยขึ้นแต่ลืมตัวเอง ลืมตัวเองครับเพราะอะไรครับรู้สึกว่าคนอื่นสำคัญแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องลูกของเราสำคัญครับ แต่อย่าลืมว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของความสุขด้วย เราจำเป็นต้องมีความสุขด้วยนะครับคนอื่นจึงจะมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันเพราะถ้าหากว่าคุณเนี่ยมัวแต่สร้างความสุขให้กับทุกคน แต่เวลาที่คนอื่นเขาเห็นคุณเนี่ยไม่มีความสุขคุณคิดว่าครอบครัวคุณมีความสุขไหมครับคำตอบก็คือไม่ครับ หลายคนให้ความสุขคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำ คุณเคยขึ้นเครื่องบินไหมครับเขาบอกว่าหน้ากากออกซิเจนเนี่ยจะต้องสวมให้กับผู้ใหญ่ก่อนจึงสวมให้กับเด็ก แน่นอนครับมันต้องช่วยตัวเองก่อน จึงช่วยคนอื่นได้หากคุณอยากให้ครอบครัวของคุณมีความสุขอย่างแท้จริงต้องเริ่มจากตัวเองก่อนจริงไหมสวัสดีครับพี่แพทใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับถ้าวันนี้คุณอยากจะสำเร็จร่ำรวยขึ้นความสุขเป็นตัวจุดชนวนสำคัญที่ทำให้คุณเนี่ยรับมือกับสิ่งที่มันยังไม่เคยเจอครับเช่นเรื่องใหม่ๆที่มันท้าทายหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ไม่มีทางครับที่เราจะไม่เจอปัญหาแต่ทุกครั้งที่เราเจอปัญหาเนี่ยเราฉลาดกว่าปัญหาเราขยายตัวเองขยายจิตใจขยายภาชนะของความแข็งแกร่งของเราเนี่ยได้ใหญ่กว่าปัญหาจริงไหม นานเท่าไหร่แล้วครับ ที่คุณไม่เคยได้อยู่ในแดนศักดิ์สิทธิ์ในความคิดคุณในโลกความเป็นจริงนานเท่าไหร่แล้วครับ และนี่คือความทุกข์ทรมานของคนที่กำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จแต่ลืมตัวเอง ไปข้างหน้าแต่ลืมเอาใจตัวเองมาด้วย บางครั้งครับคุณต้องเสริมพลังให้กับตัวเองบ้าง เติมพลังให้กับตัวเองบ้างใช้เวลาแน่นๆเลย ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ ใช้เวลาแน่นๆเลยอยู่เงียบๆคนเดียวนั่งทบทวนแผนการทั้งหมด ใช้เวลาแน่นๆเลยรีแลกซ์สบายใจไม่ต้องเครียด ใช้เวลาแน่นๆเลย มีแค่ฉันจริงๆที่อยู่กับจิตวิญญาณของฉัน มันมีบ้างไหมครับใครที่ไม่ค่อยมีก็พิมพ์เลยครับว่าไม่ค่อยมีใครที่มีบ่อยก็พิมพ์เลยครับว่ามีบ่อย แม้แต่คนที่นั่งสมาธิบางคนก็ยังไม่สามารถเจอจิตวิญญาณตัวเองได้เลย จริงไหมแม้แต่คนที่อาจจะไปทำบุญบ่อย ก็ไม่ได้แปลว่าเจอค่ะ เรื่องของจิตวิญญาณนะอย่างที่บอกสมาธิสวดมนต์เป็นกระบวนการหนึ่งเท่านั้น บางคนมีสมาธิตอนเล่นโยคะ บางคนมีสมาธิตอนนั่งอยู่กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นวันนี้โอป้าย้ำนั้นอีกนิดหนึ่ง ก็แล้วแต่คุณจะชอบวิธีนะ สมาธิโยคะออกกำลังกายนะ หรือว่าอาจจะนอนหลับก็มีสมาธิ อาจจะนั่งอยู่กับธรรมชาติ จิบกาแฟ จิบชาชิวๆ ก็มีสมาธิ หรือได้นั่งทำงานในที่ที่มันเงียบๆ หรือได้ใช้เวลาเงียบๆกับตัวเองก็มีสมาธิ สมาธิแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ สมาธิและสวดมนต์เนี่ยเป็นกระบวนการหนึ่งเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นหาเวที่เป็นตัวเอง เพื่อให้ตัวเองอยู่ในคลื่นของความโฟลว์ของความสงบครับ เวลาที่จิตใจคุณไม่สงบ คุณเคยสังเกตไหมครับว่ามันคิดอะไรที่มันไอเดียสร้างสรรค์ไม่ค่อยได้ หรือถ้ามันได้ มันก็เหมือนไฟแช็กที่เดี๋ยวมันจุดติด เดี๋ยวมันจุดไม่ติด นึกภาพออกไหม ใครนึกภาพออกพิมพ์หน่อยครับว่านึกภาพออก เวลาที่คุณอยู่ในคลื่นของความวุ่นวาย ความกังวล การเปรียบเทียบ ความสงสัย และความหงุดหงิดร้อนใจ มันน้อยมากครับที่คุณจะเกิดคลื่นของ ครีเอทีฟ ขึ้นมาในหัวของคุณ คุณไม่สามารถที่จะสร้างสรรค์อะไรเพิ่มขึ้นมาได้ เพราะมันถูกหยุดยั้งด้วยสิ่งที่เรียกว่าโหมดเซฟครับ เวลาที่คุณมีอารมณ์เหล่านี้ครับ มันยากมากครับ ที่จะมีไอเดียสร้างสรรค์ และงานและโปรเจกต์ชีวิตที่คุณทำ มันต้องสร้างสรรค์จริงไหม โดยเฉพาะหลายคนที่กำลังสร้างตัวตน กำลังออกกล้อง เพราะฉะนั้นวันนี้การจัดการความวุ่นวายในเรื่องของความรู้สึกความคิดสำคัญ ใครในที่นี้คิดว่าสำคัญพิมพ์ให้หน่อยครับว่าเออสำคัญจริงๆ เพราะบางครั้งเนี่ย ถ้าคุณนั่งทบทวนตัวเองดีๆ ในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนก็ได้ครับ คุณจะเริ่มเห็นว่าคุณเสียเวลาไปเยอะเหมือนกัน หลายๆปี หลายๆเดือนสำหรับบางคน แทนที่คุณจะพุ่งทะยานใน หนึ่งถึงสาม ปีนั้น หรือ หนึ่งถึงสาม เดือนนั้น แต่คุณกลับถูกฟรีซแช่แข็ง โดยความปลอดภัยที่จิตมันสร้างขึ้น จะเรียกว่าเราแพ้อัตตาตัวเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากชนะมันเราก็จำเป็นต้องฝึกบ่อยๆ เพราะฉะนั้นโจทย์แรกครับ หาสถานที่ที่คุณรู้สึกสงบ กระบวนการสำหรับบางคนไม่เหมือนกันโอป้าบอกแล้ว บางท่านเล่นโยคะก็รู้สึกสงบ บางท่านได้เล่นกับลูกก็รู้สึกสงบ บางท่านดูธรรมชาติก็สงบ บางท่านสมาธิก็สงบ บางท่านสวดมนต์ก็สงบ อะไรที่มันสงบสำหรับคุณไปทำสิ่งนั้นครับ ให้เวลากับตัวเองโดยไม่ต้องรู้สึกผิดได้ไหม หลายคนบอกว่าเวลาที่ฉันกำลังทำอะไรในแบบของตัวฉันเอง ฉันรู้สึกผิดอ่ะ ฉันรู้สึกว่ามันจะพลาดโอกาส ฉันต้องเร่งตัวเองไปทำงานอยู่ตลอด ฉันฉันกลัวจะพลาดโอกาสโอป้า คือเวลาทุกนาทีฉันต้องทำงาน แต่อย่าลืมว่า รถเนี่ยที่วิ่งไปต่างจังหวัด ยิ่งวิ่งไปไกลแค่ไหน ก็ยิ่งต้องแวะปั๊มจริงไหม ไปเข้าห้องน้ำบ้างสิ ไปซื้อกาแฟในอเมซอนบ้างสิ ไปเติมน้ำมันบ้างสิ ไปทานอาหารบ้างสิ รถเนี่ยว่าเจ๋งแค่ไหนก็ยังต้องพักครับ เพราะไม่งั้นเครื่องยนต์มันจะร้อนเกินไป ต่อให้เป็นฟอร์มูล่าวันคุณก็จำเป็นต้องพักเครื่อง คุณเข้าใจใช่ไหมครับ ในคำว่าพักเครื่องเนี่ยคือเวลาที่คุณเนี่ย relax กับตัวเอง คุณอยู่กับตัวเองจริงๆ ตัวนี้จะขอเรียกว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คุณเคยเป็นไหมที่รู้สึกว่าการอยู่ในที่แห่งหนึ่งมันทรงพลังสำหรับคุณ และในบางกิจกรรมที่มันเป็นคนจริงๆ โดยไม่มีคนอื่นมาเกี่ยวข้องครับ ครอบครัวก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ในช่วงเวลาที่คุณใช้เวลากับความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง ก็คืออยู่กับตัวเอง ตัวเองก็คือตัวเองเข้าใจใช่ไหมครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจ คือบางมุมต้องมีจุดที่เป็นตัวเองบ้าง และอยู่ในแบบของตัวเองจริงๆ คุณจึงจะทรงพลัง ความสงบบางอย่างมันเริ่มที่ตัวคุณ ก็ลองหากิจกรรมเหล่านี้ดูนะครับ หรือว่าลองหาบางสภาพแวดล้อมดูที่มันเกื้อกูลคุณ บางทีคุณเคยเป็นไหมที่สังเกตเองว่า พอเวลาที่ใจร่มๆ ใจสงบ ใจมีความสุข ใจสบายๆ มันคิดไอเดียได้ดีกว่า มันมีคำตอบได้ดีกว่า ในขณะเดียวกันเนี่ย เวลาที่คนใจร้อน ใจกังวล ใจสับสน ใจว้าวุ่นนะครับ มันดูสับสนไปหมด ก็รู้นะว่าจะต้องทำอะไร ก็รู้นะว่าคำตอบน่าจะเป็นอะไร แต่ยังไม่ไม่ทำอ่ะ แต่ยังคิดไม่ออก แบบนี้อันตรายนะครับ แบบนี้อันตราย เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันทำให้คุณสูญเสียพลัง สูญเสียกำลังใจ สูญเสียความเชื่อมั่น ทำไมต้องเสียความเชื่อมั่นครับ ถ้าคุณไม่ได้ก้าวหน้าและเติบโต แน่นอนครับ รับประกันได้ว่าคุณจะสูญเสียความมั่นใจไปเยอะเลย และยิ่งถ้าคุณปล่อยให้เวลาแบบนี้มันนานเข้า คุณจะกลายเป็นคนไม่มั่นใจ ต่อให้คุณจะเริ่มต้นด้วยความว่ามั่นใจและโอกาสที่ดี คุณก็จะไม่มั่นใจอยู่ดี จริงไหม ใครในที่นี้คิดว่าใช่ครับ สวัสดีครับทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าคุณเริ่มต้นอย่างมั่นใจ แต่เวลาที่คุณปล่อยให้ตัวเองมีช่วงเวลาที่สับสนกังวลร้อนใจหงุดหงิดมากจนเกินไป วันหนึ่งคุณก็จะกลับมาไม่มั่นใจเหมือนเดิม เพราะของเดิมของคุณคืออดีต มันคอยฉุดรั้งคุณไว้เสมอครับว่าคุณไม่ควรเป็นคนที่ดีกว่านี้ แบบที่คุณเคยเป็นน่ะ มันโอเคละ มันพอดีละ ไม่ต้องทะยานมากไปกว่านี้หรอก มันเหนื่อย มันต้องการพัก เพราะฉะนั้นเราถึงมีโจทย์สำคัญว่า เวลาที่คุณพักผ่อนไม่ต้องรู้สึกผิดก็ได้ เพราะถ้าเกิดว่าคุณฝืนอะไรมากๆเกินไป มันทำให้คุณน็อกตัวเองจนไม่อยากทำอะไร คุณเข้าใจสิ่งนี้ใช่ไหมครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าโอเคทำงานวันนี้เหนื่อยโอเควันนี้ขอนอนพักหน่อย วันนี้ขอไถ TikTok เล่นได้ไหม ให้เวลาตัวเองที่มันรู้สึกสงบบ้าง บางทีคุณไถ TikTok คุณอาจจะสงบในแบบของคุณคุณดู YouTube เล่น คือมันก็ฟินในแบบของแต่ละคนคุณเข้าใจปะอย่าไปบอกว่าพวกดูซีรีส์เขาไร้สาระนะครับ บางคนเขาดูแล้วเขามีพลัง ยกตัวอย่างแล้วกัน เวลาที่โอป้าจะรู้สึกสงบมีพลัง มันก็มีหลายแบบ อย่างเช่นโอป้าเป็นคนที่ชอบดูหนังรบกัน หนังเทพเจ้าอะไรของโอป้านะ หนังต่อสู้อย่างเงี้ย เออ โอป้าก็จะรู้สึกมีพลัง หรือบางครั้งโอป้าไปดูสวนนะไปดูกระรอกที่สวนนะ ที่ที่บ้านเนี่ยมีสวนนะครับ แล้วมีกระรอกกระรอกนะครับสองตัว เราก็สงบครับ เราก็นั่งกินเนสวิต้าหรือว่าไมโล เราก็รู้สึกสงบ หรือบางครั้งโอป้ากินข้าวแสนอร่อยอยู่ในบรรยากาศที่แบบมองเห็นสวนบ้านเราจะมีสวนด้วย มันก็ทำให้เราสงบ หรือบางครั้งเนี่ย บางวันสมมติว่าที่บ้านไม่อยู่ครับ ที่บ้านไปธุระโอป้าอยู่คนเดียว เงียบมากเลยครับ ญาติพี่น้องก็ไม่อยู่บางทีเขาก็นั่งอยู่ในบ้านเนี่ย สงบมากเลยครับ บางครั้งความเงียบก็ทำให้โอป้าสงบ แต่ในขณะเดียวกันความเงียบก็ทำให้ใครบางคนกลัวจริงไหมเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับคุณต้องฝึกให้ตัวเองมีความศักดิ์สิทธิ์ของช่วงเวลา คือช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์มันสำคัญมากนะครับทุกคน มันเหมือนกับแหล่งเชื้อเพลิงที่เติมพลัง เราแต่ละคนเร่งรีบในการหาเงิน จนลืมว่าเราก็ต้องเติมเชื้อเพลิงบ้าง คุณกังวลงานมากเกินไป คุณกังวลทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้มากเกินไป จนคุณไม่มีพื้นที่ว่าฉันต้องเติมพลังให้กับตัวเองบ้าง ในแต่ละวันหรือสัปดาห์หรือเดือนครับ ลองหาช่วงเวลาที่เป็นตัวเองจริงๆ แบบที่ไม่ต้องมีหัวโขนจากภรรยาจากลูกจากสามีจากพ่อแม่จากใครก็ตาม หรือจากผู้คน ลองหาที่ที่เป็นตัวเองจริงๆครับ มันคืออะไรนะมันคืออะไรสำหรับคุณ นั่นคือโจทย์สำคัญนะครับ ที่คุณต้องทำ เชื่อเลยครับว่าความคิดสับสนไม่เคยทำให้ใครมีไอเดียดีขึ้นเลย ความคิดสับสนไม่สามารถทำให้การตัดสินใจคุณดีขึ้นได้เลย ความคิดที่กังวลสับสนหงุดหงิดร้อนใจเปรียบเทียบเปรียบเปรยรู้สึกด้อยค่ารู้สึกไม่มีคุณค่ามันคือสเกลอารมณ์ต่ำคุณไม่สามารถดึงดูดเงินได้เพิ่มขึ้นครับถ้าหากว่าคุณมีสเกลอารมณ์ที่ต่ำมากๆจริงหรือไม่นะเพราะฉะนั้นอารมณ์เป็นตัวที่บ่งบอกรายได้ของคุณเป็นตัวที่บ่งบอกความสุขในชีวิตเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคุณจะสำเร็จและก้าวหน้าได้เร็วแค่ไหนยิ่งอารมณ์คุณหน่วงเท่าไหร่ คำตอบมันก็ชัดเจนนะครับในโลกความเป็นจริงว่าทำไมคุณยังไม่ก้าวหน้ามากไปกว่านี้ ผลลัพธ์ที่เป็นตัวเลขจะเป็นตัวบอกว่าคุณไม่ก้าวหน้า หรือก้าวหน้า และในความก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้าอารมณ์เป็นตัวบอก และอารมณ์เหล่านี้มันก็ไปผลิตความคิดมากมาย เวลาที่อารมณ์คุณแปรปรวนคุณสังเกตไหมครับว่าความคิดก็แปรปรวนมันเหมือนเครื่องยนต์ครับอันนึงพังอีกอันนึงก็พังตามคุณเคยสังเกตไหมสมมติว่าเอ่ออะไรดีเราไม่รู้อุปกรณ์รถยนต์อ่ะสมมติเป็นน็อตละกันน็อตตัวหนึ่งพังอีกตัวหนึ่งมันก็จะพังตามคุณเคยเป็นไหมเวลาที่คุณซ่อมรถ อันหนึ่งพังอันหนึ่งก็พังตามอันหนึ่งก็พังตามแน่นอนครับรถที่มันใช้งานมานานแล้วเนี่ยมันก็ต้องเข้าอู่บ้างเช่นเดียวกันตอนที่เข้าอู่เนี่ยรถไม่ได้วิ่งรถก็จะได้พักสักหนึ่งวันสองวันรถก็บอกว่าสบายดีจังไม่ได้วิ่งอย่ารู้สึกผิดเวลาที่คุณพักครับอย่ารู้สึกผิดอ่ะเวลาที่คุณไม่ก้าวหน้าคุณสามารถทำให้ตัวเองมีความทรงพลังได้เพียงแค่คุณกลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆหาเวลานะครับที่จะอยู่กับตัวเองจริงๆเพราะความสับสนกังวลทุกข์ใจร้อนใจไม่เคยทำให้ใครก้าวหน้าขึ้นจริงๆใครในที่นี้ได้เรียนรู้มากขึ้นครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้โอป้าเองเป็นคนหนึ่งที่เล่าให้คุณฟังได้ปะเมื่อก่อนเป็นคนที่ร้อนใจก็ก็ตามอายุด้วยนะครับคืออายุเป็นส่วนหนึ่งนะสภาพแวดล้อมส่วนหนึ่งตัวกระตุ้นส่วนหนึ่งประสบการณ์ในอดีตก็ส่วนหนึ่งสิ่งที่คุณเจอณปัจจุบันเจ้านายลูกน้องทีมลูกค้าก็ส่วนหนึ่งโซเชียลมีเดียก็ส่วนหนึ่งทุกวันนี้เรามีตัวกระตุ้นโคตรเยอะครับเมื่อก่อนคุณอาจจะมีแค่อดีตของคุณพ่อแม่สามีภรรยาแค่นี้นะแต่ปัจจุบันมันมีโซเชียลเข้ามาเกี่ยวข้องและโซเชียลนะมีทุกช่องทางต่อให้คุณไม่อยากเจอคุณก็เจอไม่อยากฟังข่าวนั้นมันก็เจอครับเพราะฉะนั้นระวังตัวกระตุ้นของคุณให้ดีที่มันคอยทำให้คุณสับสนคำถามตัวกระตุ้นของคุณณปัจจุบันมันส่งเสริมอารมณ์คุณไปข้างหน้าไหมถ้าตัวกระตุ้นคุณไม่ได้ส่งเสริมอารมณ์ให้มันดีไปข้างหน้าต้องหาสาเหตุครับว่าอะไรที่มันหยุดยั้งคุณอยู่เช่นโอเคพ่อแม่ไม่เห็นด้วยกับฉันที่ฉันทำออนไลน์โอเคฉันอาจจะต้องไปเคลียร์กับพ่อแม่หน่อยไปเคลียร์เนี่ยไม่ได้ให้ไปทะเลาะกันนะครับให้ไปอธิบายกันให้เข้าใจครับว่าทำไมนะเมื่อก่อนที่บ้านโอป้าก็ไม่เคยเห็นด้วยครับที่มาออกกล้องหรือว่าทำไลฟ์สดใดๆเขารำคาญเสียงครับเขารำคาญเพราะว่าเขาจะนอนพักเพราะเขาคิดว่าเขาป่วยตลอดเวลาแต่ณปัจจุบันครับตอนนี้เนี่ยที่โอป้ากำลังคุยกับคุณอยู่เนี่ยแม่ไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเพื่อจะให้เวลาโอป้าพูดกับพี่อย่างทรงประสิทธิภาพและเขาให้ความเงียบเต็มที่กับเราครับที่เราจะมีพลังไม่มีเสียงรบกวนใดๆเพื่อจะคุยกับคุณครับ พอเราก้าวหน้ามากขึ้นครอบครัวเริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดเจนขึ้นและเราเนี่ยก็ไม่ได้ไปแค่โฟกัสงานเรายังนั่งกินข้าวกับแม่เรายังทำกิจกรรมกับที่บ้านที่บ้านเนี่ยเขาชอบร้องคาราโอเกะก็จะมีแก๊งเพื่อนแม่วัยเกษียณเนี่ยมาร้องคาราโอเกะที่บ้านครับทำกับข้าวกินกันแสนอร่อยเมื่อวานก็ทำเอ่ออะไรหมกปลีกล้วยนะเขาก็ทำกินกันเมื่อว่าแม่แม่ของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีช่วงเวลาที่เบิกบานและมีความสุขคุณเชื่อไหมครับว่าแม่โอป้าแต่ก่อนเนี่ยติดเตียงด้วยซ้ำคือเขาแทบจะไม่ค่อยลุกจากเตียงเลย เขาเชื่อว่าเขาป่วยมากๆแต่ทุกวันนี้เขาเดินไปเดินมาไปคาเฟ่ไปหลายๆที่ครับ เขาก็สามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาคือคาราโอเกะครับอีกบ้านหลังนึงเนี่ยเราจะมีการติดตั้งคาราโอเกะไว้นะคนแก่เขาก็จะมีความสุขกันเขาก็มารวมตัวรวมตัวกันเป็นเดอะแก๊งเห็นไหมการร้องเพลงอาจจะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็มีสมาธิที่ดีก็ได้ เพราะเวลาที่แม่อยู่กับเพื่อนเขามีความสุขครับ แล้วก็เวลาที่แม่อยู่กับหลานเขาก็มีความสุข อ่าแต่ว่าหลานก็นานๆทีมาใช่ป่ะอ่าเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับวันนี้เนี่ย คุณสามารถที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้ก่อน นะแล้วค่อยตัดสินใจในเรื่องอะไรก็ตาม บางครั้งอารมณ์เนี่ยมันไม่เป็นใจมันทำให้ความคิดเพี้ยน กลับไปที่อารมณ์ฟังให้ดีนะครับเมื่อความคิดคุณเพี้ยนและสับสนกลับไปที่อารมณ์ นะสำหรับใครที่รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ใช่เลยอะฟังแล้วฉันรู้สึกว่าอยากจะพัฒนามันให้ดีขึ้นอยากจะแก้มัน อยากจะทำมันให้ดีขึ้นนะคุณก็พิมพ์มาหน่อยนะครับว่าเอออยากอยากทำมันให้ดีขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าคุณนั่งทบทวนในวันนี้ก็ได้ครับ ผ่านมากี่เดือนแล้วล่ะ ผ่านมากี่ปี คุณควรจะก้าวหน้ามากกว่านี้ใช่หรือไม่ ทำไมคุณไม่ได้ผลลัพธ์ เหมือนเพื่อนๆคุณ คนในมหาลัยเดียวกันคนในคอร์สออนไลน์เดียวกันคนในสัมมนาเดียวกันคนในอะไรดีโรงเรียนเดียวกันคนในบริษัทเดียวกันทำไมเจริญก้าวหน้าไม่เท่ากัน เพราะเรื่องของการควบคุมระดับของอารมณ์และความคิด มันเป็นตัวควบคุมระดับรายได้ของคุณด้วยนะครับและสำหรับคนนะครับที่รู้สึกว่าอยากจะฝึกสิ่งนี้นะครับเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเร่งในการแก้ไขครับโอป้าเชิญชวนคุณเลยนะครับในวันที่เก้าธันวาคมนะครับตรงกับวันเสาร์นะครับแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มครับอาจจะเลยไปถึงสองทุ่มครึ่ง เรานะจัดโปรแกรมนี้เพื่อจะทำกิจกรรม transformation คุณจากการสับสนในความคิดทั้งหมดครับที่คุณเจอในตอนนี้ คุณไม่สามารถจับประเด็นได้ว่าตอนนี้ มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณที่คุณก้าวหน้าไม่ได้ อย่างที่บอกนะครับสิ่งที่วัดความก้าวหน้าคุณคืออะไรครับ คืออะไรครับผลลัพธ์ทางตัวเลขครับ แค่ความรู้สึกก้าวหน้าก็อาจจะดีครับแต่ตัวเลขมันบ่งชัดครับทำให้คุณมีความรู้สึกยอดเยี่ยมกว่าคุณรู้สึกว่าคุณก้าวหน้ามันดีครับแต่เวลาที่คุณมีตัวเลขหรือผลลัพธ์เป็นรูปธรรมมันทำให้คุณรู้สึกยอดเยี่ยมมากกว่าดีครับรู้สึกดีใครก็รู้สึกได้แต่รู้สึกยอดเยี่ยมมันต่างกันถ้าคุณทำงานแล้วคุณได้ผลลัพธ์น้อยหรือไม่ได้เลย คุณจะไม่อยากทำอีกเชื่อป่ะนะ คุณจะโคตรท้อแม้คุณจะเริ่มต้นมาเป็นอย่างดีและเป็นเครื่องยนต์ที่แรงมากครับ Fit Mindset ไม่ได้จัดบ่อยครั้งครับในแต่ละรอบนะครับในปีหนึ่งเราจัดแค่ไม่กี่ครั้งเช่นเดียวกันสัมมนาแหกหัวรวยก็จัดเพียงแค่ไม่กี่ครั้งครับ Fit Mindset เนี่ยตัวนี้นะครับโอป้าเองมีช่อง YouTube อีกช่องหนึ่งนะที่ชื่อว่า YouTube Motivation Podcast ครับเราก็เลยจัดเป็นอีเวนต์ครับ Fit Mindset Motivation อ่า Podcast นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่องนี้เราก็เลยจัดเป็นอีเวนต์นะแต่คุณสามารถเข้ามาร่วมได้นะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่ามีความกังวลมีความเครียด มีความสับสนคุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับสิ่งที่คุณต้องการไป ได้ยอดขายมากกว่าเดิมไปกับธุรกิจที่สูงมากกว่าเดิมกับความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ดีมากกว่าเดิม ในคลาสนี้นะครับเราจะพูดถึงแปดด้านของคุณนะครับแต่เราจะทำให้คุณได้ทำ framework ในหนึ่งวันเต็มๆบอกเลยครับไม่อยากให้พลาดรอบนี้โอป้าเองก็เต็มที่กับคุณทำไมต้องให้เจอตัวมันต่างกับซูมอย่างไรนะครับบอกไว้ก่อนว่าการเรียนในซูมมันคือคุณรู้และเข้าใจแต่การเรียนแบบเจอตัวมันทำให้คุณ transformation เปลี่ยนแปลงตัวเองณวันนั้นคนที่เข้าสัมมนารอบนี้นะครับจะมีเป็นรูปธรรมชัดเจนออกไปว่าอะไรที่มันฉุดรั้งคุณด้านความคิดมีความคิดอะไรที่มันเป็นตัวดำตัวแดงตัวเขียวอยู่เดี๋ยวเราจะไม่ได้กำจัดครับแต่เราจะทำความเข้าใจว่าเราจะจัดเรียงระบบมันอย่างไร คุณเคยเห็นคอมพิวเตอร์ที่มีไฟล์งานเต็มไปหมดแต่ไม่เคยจัดระบบระเบียบไหมครับนั่นแหละครับเวลาที่มันมีไฟล์งานรกหน้าเดสก์ท็อปมันทำให้คอมพิวเตอร์มันโหลดช้าเช่นเดียวกันโอป้าแค่จะทำให้คุณจัดโฟลเดอร์ได้ครับและจัด priority ของความคิดได้ข้อดีของมันที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณคือคุณรู้ไหมคนที่มีความคิดสับสนมันไปต่อไม่ได้มันไม่ก้าวหน้าไปกว่านี้แล้วมันจะเป็นหนูถีบจักรเดี๋ยววันนี้ดีพอปัญหามากูก็วนอยู่ที่เดิมมันเป็นแค่นี้จริงๆครับ แต่คนที่เขาสามารถจัดเรียงลำดับความคิดได้ และเสริมพลังไปกับมันผ่านวิธีที่โอป้าจะให้คุณใน Fit Mindset ซึ่งอย่างที่บอกครับปีหนึ่งไม่ได้เปิดบ่อยครั้งครับ พลาดแล้วต้องรออีกนานอยู่นะเพราะว่าต้นปีไม่ได้มี Fit Mindset นะต้นปีจะเป็นสัมมนาแหกหัวรวยนะครับปีหนึ่งก็น่าจะจัดประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งแค่นั้น นะครับและข่าวดีถ้าคุณไม่มาเรียนรอบนี้ นะมันก็จะต้องเจอกันอีกนู่นกลางปีเลยก็หลายเดือนถ้าคุณรอได้ก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ถ้าเกิดว่าความคิดนี้มันทำให้คุณเป็นหนูถีบจักรแล้วคุณรู้ตัวว่าโอป้ากำลังหมายถึงอะไร คุณควรนั่งอยู่ในโปรแกรมนี้โดยเฉพาะแถวหน้าๆเลยครับ แถวหน้าของเราครับสองแถวแรกเป็น วี ไอ พี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คนที่ลง วี ไอ พี นั่งสองแถวหน้าและพอจบสัมมนา coaching กับโอป้าต่อแบบกรุ๊ปครับ อีกหนึ่งชั่วโมงเต็ม เพื่อนๆกลับแต่คุณยัง coaching ต่อคุณติดตรงไหนคุณพูดมาเลย เดี๋ยวเราช่วยปลดล็อกคุณให้นะสำหรับบัตร General ทั่วไปนะครับคือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคานี้นะครับรวมอาหารและน้ำดื่มเรียบร้อยแล้วครับ คุณมีอาหารทานแน่นอนนะครับ และที่สำคัญครับ เอ่อเราเนี่ยจะจัดแค่ถึงตอนเย็นก็ได้ แต่ด้วยความสำคัญคือโอป้าเห็นความสำคัญว่า คนที่มีความสับสนในความคิดจะระเบียบอารมณ์ไม่ได้จะระเบียบความคิดไม่ได้ ความเชื่อมันก็เพี้ยนเช่นเดียวกัน และเมื่อคุณเจอสิ่งนี้บ่อยๆคุณถูกหยุดยั้งมาหลายปีแล้วครับ และมันทำให้คุณทุกข์ทรมานกับผลลัพธ์ที่ไม่ก้าวหน้านะเราก็เลยจัดให้คุณถึงสองทุ่มนะครับแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มวันที่เก้าธันวาคมนะครับเต็มเต็มวันเลยมีอาหารมีน้ำให้ครบเลยนะในราคานี้นะครับการลงทุนของคุณครั้งนี้โอป้ามองว่าคุ้มครับเพราะสิ่งสำคัญถ้าคุณรู้สึกว่าความคิดคุณน่ะมันไม่ได้ขยับไปข้างหน้าเท่าที่คุณอยากจะเป็นคุณควรอยู่ในโปรแกรมนี้นะครับเราจะช่วยคุณจัดระบบความคิดได้ดีขึ้นตอนที่คุณจัดระบบความคิดดีขึ้นมันมีข้อดีครับหลายเรื่องขอยกตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันนะครับมันทำให้คุณลงมือทำอย่างทรงพลังและลงมือทำแบบสอดคล้องเพราะเวลาที่คุณจัดระบบแล้วคุณรู้ว่าคุณต้องเรียงตัวเองแบบไหนในสถานการณ์ต่างๆมันทำให้คุณยังคงทรงพลังแม้จะเจออะไรก็ตามคนที่มีความคิดสับสนร้อนรุ่มกังวลใจถ้าเจอสถานการณ์ที่มันแรงๆหน่อยไปเลยครับไปไปอยู่ตรงนั้นไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นจึงเป็นที่มาของคำว่าหนูถีบจักรพยายามจะคิดบวกคิดดีมีอารมณ์ดีแต่สุดท้ายก็วนกลับมาลูปที่เดิมคือเหนื่อยใจท้อกังวลเครียดเปรียบเปรยร้อนใจหงุดหงิดครับถ้าคุณมีอาการเหล่านี้เหมาะมากหรือสำหรับบางคนที่อาจจะมีความคิดที่เจ๋งอยู่แล้วดีอยู่แล้วครับคุณมาพัฒนาความคิดนะโปรแกรมเหล่านี้ได้ Fit Mindset เนี่ยเราตั้งใจให้รวมสังคมของคนพัฒนาตัวเองคนที่รักการพัฒนาตัวเองก็จะมาอยู่ในโปรแกรมนี้เพราะฉะนั้นนอกจากคุณจะได้เรียนรู้ละคุณยังได้เจอ connection ที่รักการพัฒนาตัวเองนะพวกเขาเป็นคนที่ชอบฟัง podcast อ่านหนังสือเข้าโปรแกรมสัมมนาต่างๆซึ่งเราได้รวมคนที่รักการพัฒนาตัวเองมาอยู่ที่นี่แล้วนะคุณสามารถสมัครเพิ่มได้นะครับซึ่งโปรแกรมนี้รับได้เพิ่มอีกสี่สิบคนนะครับเราจะทำงานกับคุณอย่างเต็มที่คุ้มค่าแก่เวลา แปดโมงเช้าถึง สองทุ่มแน่นอนและอาจจะเลทไปถึง สองทุ่มครึ่งอยากให้คุณเผื่อใจไว้เลยถ้าคุณต้องการลงแบบ วี ไอ พี บวกไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะตีไปเลยครับไม่เกินสามทุ่มครึ่งโอเคไหมนะไม่เกินสามทุ่มครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็เต็มที่การโรงแรมของเราจัดที่โรงแรมเรดิสันสวีทซอยสิบสามนะสุขุมวิทซอยสิบสามในรอบนี้นะครับแล้วก็มีอาหารมีน้ำให้นะครับ Fit Mindset นะมันไม่ได้เหมือนกับ Fit ไอ้ที่เป็น Fit Mindset Growth Mindset นะครับ Fit ในที่นี้คือออกกำลังกายความคิดครับสมองเราเวลาที่ไม่ได้ถูกจัดระเบียบมันจะรกมากและมันจะไปดึงอดีตหรือโปรแกรมเก่าๆมาเพราะฉะนั้นมันเป็นโปรแกรมที่เหมาะกับคุณครับที่คุณจะได้โปรแกรมนี้ไปใครสนใจก็ ทัก ไลน์ แอดนี้ได้นะครับ ไลน์ S I O P P A E S A N นะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับและแน่นอนครับว่าโปรแกรมเหล่านี้ครับมันมีไว้สำหรับคนที่ต้องการ quantum leap เติบโตในด้านของการจัดระบบความคิดการจัดระบบความคิดไม่ค่อยมีใครเปิดเป็นคลาสสอนสดแบบนี้นะครับไม่ค่อยมี แม้แต่คอร์สออนไลน์ก็ไม่ค่อยเห็นครับเพราะมันลึก ถ้าเกิดว่าเป็นแค่เรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณหาฟังในทั่วไปแต่การจัดระบบความคิดน้อยมากครับที่คนจะมาเปิดเผยเคล็ดลับแบบนี้นะเพราะมันต้องเป็นสิ่งที่แต่ละคนใช้กันจริงๆน้อยมากครับโอป้าก็ยังไม่เคยได้เรียนแบบนี้เหมือนกันนะครับที่แบบว่าเป็นคลาสแบบเจาะจงแบบนี้น้อยมากครับ แต่นี่เป็นครั้งแรกนะที่มันจะเกิดขึ้นในประเทศไทยครับและอยากให้คุณได้เข้ามาอยู่ในโปรแกรมของเรานะหนึ่งวันเต็มถ้าเกิดว่านะคุณเข้ามาเรียนแล้ว หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงคุณรู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับคุณก็แจ้งเราได้ครับเราคืนเงินนะครับแต่เราอาจจะหักห้าร้อยบาทครับค่าเสียเวลาของเราและค่าโรงแรมที่คุณเดินเข้ามาด้วยแค่นั้นเองครับเราจะคืนเงินในส่วนต่างนั้นแต่หักเพียงแค่ห้าร้อยเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นค่าสถานที่ที่คุณเหยียบเข้ามาในโรงแรมของเขาโอเคไหมไม่ได้เกี่ยวกับป้านะครับ แต่ว่าค่าหัวโรงแรมไม่ใช่ห้าร้อยนะครับแต่นี้เราหักขั้นต่ำนะถ้าคุณกลับก่อนยังไงเราก็ขาดดุลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าห้าร้อยหักพอเป็นน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวเราเติมให้แต่ว่าเอ่ออยากให้คุณตั้งใจเต็มที่กับทั้งวันจะดีกว่า นะคุณยังมีอีโก้ที่คุณต้องเอาชนะมันคุณยังมีอารมณ์เก่าๆที่ต้องเอาชนะมันคุณยังมีเรื่องเก่าๆที่คุณต้องกลับไปในความเข้าใจ นี่เป็นคลาสการจัดระบบทางความคิด ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่อยากให้คุณเข้ามา ถ้าคุณจัดได้ คุณพุ่งไวมากครับ เลิกเป็นหนูถีบจักรแล้วกลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆนะครับเรียนเก้าธันวาโรงเรียนเจอกันครับพี่แพทนะครับโอเค เพราะฉะนั้นมาเจอกันนะครับ